วันนี้จะมารีวิวและวิธีการติดตั้งท้ายสั้นแม่เหล็กพับได้จากแบรนด์ควายบินนะครับ
ครับผมตัวนี้ก็จะเป็นท้ายสั้นพับได้แบบมีแม่เหล็กนะครับผมก็วันนี้เนี่ยผมจะมาติดตั้งให้ดูกับตัว Kawasaki Ninja 300 นะครับผมก็ตัวนี้เนี่ยติดตั้งได้ยากไหมครับผม
ติดตั้งไม่ยากนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวไปดูวิธีการติดตั้งกันเลยครับ เริ่มจากการถอดบังโคลนเดิมออกก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ
ก็ตัวบังโคลนเดิมเนี่ยก็จะมีจุดยึดอยู่ประมาณ4จุดนะครับผมเป็นตรงนี้เลยนะแล้วก็ตัวร่องตรงกลางก็จะเป็นตัวใส่สายไฟนะ แล้วกับตัวท้ายนี่ต้องทำยังไงกันบ้างครับ
ตัวท้ายนะครับผมแนะนำให้ประกอบก่อนนะครับ เป็นตัวไฟเลี้ยว แล้วก็ตัวขาจับไฟเลี้ยวนะครับ ตัวนี้ไฟส่องป้ายนะครับ
ครับผมก็สำหรับใครนะที่แบบว่ามีใช้เป็นพวกไฟท้ายที่มีไฟเลี้ยวในตัวหรือว่าไม่อยากใส่ไฟเลี้ยวนะไอตัวขาไฟเลี้ยวตัวนี้เนี่ยก็สามารถถอดออกได้นะครับผม
ถอดออกได้
แล้วก็ตัวไฟสองป้ายเนี่ยก็จะยึดอยู่กับตำแหน่งนี้แล้วนะก็ในชุดเนี่ยก็จะมีแถมให้อยู่แล้วนะครับผมแล้วขั้นตอนต่อไปนี้ทำยังไงต่อครับ
เริ่มวิธีการติดตั้งนะครับ ให้ร้อยน็อตขึ้น จากบน จากล่างขึ้นบนนะครับ
ครับผมตัวนี้ผมก็สำคัญเลยนะแนะนำให้ ร้อยน็อตจากล่างขึ้นบนเสมอนะครับผมเพราะว่าถ้าเราแทงลงจากตัวท้ายเนี่ย มันจะทำให้ท้ายพับไม่ได้นะมันจะติดตัวหัวน็อตนะครับผมตัวนี้ก็แนะนำให้ร้อยขึ้นเสมอนะ แล้วพอร้อยเสร็จเราก็สอดสายไฟเข้าก่อนเสมอใช่ไหมครับผม
ใช่ครับร้อยสายไฟขึ้นนะครับ
พอร้อยเสร็จเราก็จะยึดกับตัวตำแหน่งเดิมเลยใช่ไหมครับ
ใช่ตำแหน่งเดิม2รูบนนะครับ
ครับผมแต่ว่าตัวนี้สามารถติดตั้งได้ทั้ง4รูนะแต่ว่าจริงๆยึดแค่2รูก็อยู่แน่นแล้วนะครับผมไม่จำเป็นต้องยึดทั้ง4รูให้เสียเวลานะพอติดตั้งเสร็จแล้วมันก็จะอยู่ในลักษณะอย่างนี้เลยนะครับผมตัวนี้ก็ตรงรุ่นของตัว
ใช่
Ninja 300 เลยนะไม่ต้องแปลงเพิ่มเลยนะครับผมเวลาตัวนี้เวลาพับเข้าออกนี้จะเป็นยังไงครับ
เดี๋ยวพาให้ดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นแม่เหล็กนะครับ
ตัวนี้ก็ค่อนข้างแน่นนิดนึงนะครับผมก็พับลงยากนิดนึงนะ ก็เวลาพับเนี่ยก็จะแนบซุ้มสวยงามอย่างนี้เลยนะครับผมแล้วตัวนี้มีจุดเด่นอะไรอีกบ้างครับ
จุดเด่นตัวนี้นะครับ เป็นสีดำนะครับ สี powder coat กันสนิมนะครับ
ตัวนี้เขาก็จะเคลือบเป็นสีดำ powder coat นะครับผมหรือว่าเขาเรียกกันว่าสียิงทรายนะตัวนี้มันก็จะป้องกันสนิมได้ 100% เลยนะครับผมก็เวลาใช้งานน้ำฝนแบบนี้เนี่ยก็จะหมดปัญหาเรื่องสนิมนะครับก็ท้ายตัวนี้เนี่ยผมก็ลืมบอกนะมันสามารถติดตั้งได้กับรถเกือบทุกรุ่นเลยนะครับผมก็ใครที่ขับรถรุ่นไหนอยู่เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมก็วันนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนกับเจ้าท้ายสั้นพับได้แม่เหล็กกับตัว Kawasaki Ninja 300 คันนี้นะครับผมไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ